ครับวันนี้จะมานะครับทำการแกะนะครับภายในให้ดูก่อน ทดสอบเสียงนะครับ ก่อนทำคลิปทดสอบเสียงนะครับ จะให้ดูนะครับเป็นลำโพง tower นะครับวินเทจรุ่นหนึ่งนะครับที่เสียงดีนะครับ AIWA นะครับ เอส ซี หกสิบสอง นะครับตัวนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ยุคประมาณปี หนึ่งเก้า แปดสอง นะครับ อายุประมาณ สามสิบห้า ปีนะครับ เป็นทรง tower นะครับรุ่นนี้นะครับ หน้ากากถอดไม่ได้นะครับ เลยต้องถอดด้านหลังให้ดูดอกนะครับ ผมจะให้ดูดอกก่อนนะครับ คู่นี้เนี่ย ทุกอย่างดีหมดนะครับ เพียงแต่ว่าด้านล่างมี บวมนิดๆนะครับ ด้านล่างมีบวมนิดๆเพราะวางกับพื้นนานนะครับ แต่ก็ภายในไม่เป็นไรครับ นะครับ ก็เลย ต้องแกะให้ดูก่อนนะครับว่าเออถ้าใคร อยากได้ลำโพงนะครับ เสียงดีๆนะครับ แต่งบประมาณมีจำกัดก็จัดไปได้นะครับ คู่นี้นะครับ น่าเล่นนะครับ และเสียงดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับ นี่นะครับ AIWA นะครับ เอส ซี หกสิบสอง นะครับ สี่สิบ วัตต์ แปด โอห์มนะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ลำโพงรุ่นนี้นะครับ ความสูงนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูก่อน นี่นะครับ network ของเขานะครับ เป็น network ของเขานะครับ นะครับ ใช้ตะกั่วเดินนะครับ ใช้ตะกั่วเดินบนลายทองแดงนะครับ เป็นรุ่นงานวินเทจนะครับ ไอ้ที่เห็นกากๆนี่เป็นผิวมันนะครับ ผิวมันเฉยๆนะครับ ไม่ได้ผุเข้าไปลึกๆนะครับ เป็นแค่ผิวนะครับ นี่นะครับ ตู้ภายในนะครับ นี่นะ ท่อเบสเป็นท่อเบสคู่ด้วยนะครับ ดอกเบสนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ กรวยกระดาษนะครับ ขอบผ้านะครับ ขอบยังแจ๋วอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ กระดาษก็ยังดีมากๆอยู่นะครับ ครับ อายุเยอะแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับ เสียงแหลมก็จะประมาณ สาม นิ้วนะครับ เสียงแหลมประมาณ สาม นิ้วนะครับ ด้านล่างเป็นท่อเบสคู่นะครับ ท่อเบสคู่นะครับ ตู้โครงสร้างเขาก็ทำมาดีนะครับนี่ครับ ข้างล่างจะมีบวมนิดๆนะครับ แต่ว่าภายในตู้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ภายในตู้นี้ไม่เป็นไรนะครับ โครงสร้างตู้ภายในนี่ยังดีอยู่นะครับ จะเป็นแค่ด้านนอกนะครับ นะครับ เป็นแค่ด้านนอกนะครับ ถ้าใครมีฝีมือเก็บเอาไปเก็บงานอีกนิดเดียวนะครับ แจ๋วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ดอกลำโพงเดิมๆนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ เป็นท่อเบสคู่ ทดสอบเสียงแล้วเสียงดีมากนะครับ เบสดีนะครับ network ก็เหมือนกันนะครับ network ก็ออกมาเหมือนกันนะครับ แนวเดียวกันนะครับ นะครับ ก็แกะให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากได้ลำโพงเสียงดีๆนะครับวินเทจนะครับ แนววินเทจนะครับ แล้วก็เสียงแหลมไม่บาดหู เสียงแหลมตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับแหลมมากแหลมน้อยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ งบประมาณมีจำกัดก็จัดไปนะครับ คู่นี้นะครับ โอเคนะครับ